ไปปะคะ
ลองตีดู
เฮ้ยอยู่ตรงไหนอะ มองมองจริงๆมองหาจริงๆ
มองให้ทั่วมองให้ทั่ว บนล่างข้างล่างข้างหน้าข้างหลัง
อยากหาจริงๆ
นึกนึกนึกแล้ว ไม่เคยมีเคยแล้วหันไปเห็น
เฮ้ย
เฮ้ย หาหาสักแป๊บนึงนะ
ตกแล้วนะ
คือข้า ข้าไม่อยากแต่งงานกับท่านอาคาเพนทัส และข้าก็อยากมีความฝันของข้า ฝันของข้าคือการได้รักกับใครสักคนที่ข้ารัก
พอได้แล้ว เรามีชีวิตอยู่แค่วันนี้ไม่ใช่วันพรุ่งนี้ ไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น
จะมีสักกี่คนที่
จะมีสักกี่คน ที่มีความฝันและจะสำเร็จ
จะมี
ไม่มีใครหรอกที่มีความฝัน
จะมีสักกี่คนที่จะไม่ผิดหวังการผิดหวังมันทรมานเกินกว่าเจ้าจะรับมันไหว
การผิดหวังมาทรมานเกินกว่าเจ้าจะรับมันไหว
ท่านรู้ได้ยังไง ในเมื่อท่านไม่เคยคิดจะมีฝัน ไม่เคยคิดจะมีความรักท่านจะไปรู้สึกอะไร
เคย ทำไมข้าจะไม่เคย
งงนะ อะไรวะ ไม่ลงนะขึ้น
ที่ดู เก่ง ซีช้าไม่แน่ครับ
อ๋อที่ชาร์จโอเคอ่ะทีนี้
ขึ้น หัวลงไหม
อันอันนี้เขาเพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้พี่
มันเป็นแค่การแสดง ที่แกล้งที่ดูแข็งแรง เพราะไม่ต้องการอ่อนแอให้ใครดู สิ่งที่ใครต่อใครก็รู้ ไม่ใช่ตัวจริงเลยสักนิด เป็นภาพดวงตาที่ไม่มีใครเข้าใจ ใครจะรู้ว่าฉันก็เจ็บ ใครจะรู้ว่าฉันก็แพ้ ร้องไห้ในใจไม่มีใครดูแลเจ็บเองก็ต้องหายเองใครจะรู้ถึงความรู้สึก ที่อยู่ลึกในใจของฉัน ที่มันร้อนเป็นไฟเพราะว่าใครกันที่ทำให้ตัวฉันต้องเป็นคนแบบนี้ ใครจะรู้ว่าฉันก็เจ็บ ใครจะรู้ว่าฉันก็แพ้ ร้องไห้ในใจไม่มีใครดูแลเจ็บเองก็ต้องหายเองใครจะรู้ถึงความรู้สึก ที่อยู่ลึกในใจของฉัน ที่มันร้อนเป็นไฟเพราะว่าใครกัน ที่ทำให้ตัว ฉันต้องเป็นคน แบบนี้
แล้วทำไมท่านถึง
โรส ข้าเคยฝัน จะอยู่กับมนุษย์
อ๋อโอเคโอเค
คนรักของข้า แต่แล้วเขาก็หนีข้าไป
เราเพิ่งแก้
ข้าได้แต่เฝ้ารอ
เพราะว่าตอนแรกผมจะจบ
เขาไม่เคยกลับมาเลย
ใช่
ข้าไม่อยากให้เจ้าต้องเป็นแบบข้า
ซ้ำกันอีกทีก็จบ
แต่ข้าอยากรู้สึกเหมือนท่านบ้าง ข้าอยากมีความรัก
โรส ข้ารักเจ้ามากนะ ข้าไม่ต้องการให้เจ้าเป็นแบบข้าจริงๆ เอาล่ะ เราจะไม่พูดเรื่องนี้กันอีกเจ้าเตรียมตัวแต่งงานกับท่านอากาเบนทัศเท่านั้น
โหล
เจ้าเตรียมตัวแต่งงานกับท่านอากาเบนทัศเท่านั้น
เท่านั้นชัดๆเท่านั้น
เจ้าเตรียมตัวแต่งงานกับท่านอากาเบนทัศเท่านั้น
ค่อยๆ ดี ไป ค่อยๆเดิน
อืมดนตรี
ไม่อุ้มไปใจเย็นเย็นชาย คาสเซียนไปแคสเปียนใจเย็นนะน้องมอน้องไปแล้วดูน้องเออ
แต่เจ็บนะไม่อยากทำแบบนี้หรอกไม่อยากให้น้องร้องไห้
ใจเย็น อยู่ อยู่กับขวดโหลอยู่กับ ความฝันน้องก็อยู่ในขวดโหลนะ มันดูดออกมาหรือเปล่าเออ ไฟค่อยๆดับ จบเบรกห้าค่ะ
คืออ่าตกลงว่าอันเนี้ยจะมีท่อน bridge
เบรกหก นะดาวพลูโต
น้องกันเหรอ
ท่อนใช่ไหมครับแล้วก็เพิ่มท่อนฮุกอีกทีหนึ่ง
ดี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 